งามเลยพี่น้อง โอ้ สวยมาก สวยตาแตกค่ะ มาครับพี่น้อง สวยมาก ไปแม่ มื้อนี้ดอกใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง เห็ดปวกหัวดำ
ส่ำนี้แหละแกงพอดีดอก
กำลังแซ่บค่ะ
จุ่มนี่ตูม มื้อนี้ไก่มากับน้องหมูน้อยแล้วก็แม่เด้อค่ะ
งามๆ เลยค่ะพี่น้อง สวยตาแตก งามคัก สวย เอาเลยค่ะแม่ กำลังเป็นหนามขึ้นพี่น้อง ต่อเตะ ดอกงามอยู่เด้อค่ะ
ถือว่าหมู่ใหญ่คักอยู่นั่น
ใหญ่อยู่เด่น 30 40 อุ้ย บ่ได้ดอก ทางนี้ครับพี่น้อง สวยงามเลยจ้ะ
งัดบ่ปากบ่ติงเด้อ
ไม่ต้องปากแล้ว งาม เดี๋ยวผมมาอีกก็ได้แม่ ถึงบ่ เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วหม่องหั้น บ่เหยียบดอก กองไว้พุ่น ทางนี้ครับพี่น้อง พอได้ถ่ายอยู่
ขาดีอยู่เด้ ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เห็ดหัวใหญ่กับหัวน้อยขึ้นพร้อมกันเด้อพี่นี่